สวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีคนติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะ มามื้อนี้มาในที่18นะครับผมมาแบบจ่อๆเลยเนาะนะครับผม พอดีมันมีสินค้าเข้ามาใหม่นิดๆหน่อยๆคือเก่าแหละครับแล้วก็มี หลุดนะครับหลุดเป็นบางอย่างนะครับผมหลุดเป็นบางอย่างเนาะ อันนี้ก็มีตู้1x1เนาะ1x1นะครับผมมีมา4ใบเนาะนะครับผม นี่คือสภาพทำความสะอาดให้นะครับผมเนี่ย สภาพทำความสะอาดครับเหลี่ยมๆเงาๆไหมๆคือกันนะครับผม มือสองเหมือนกันนะครับผม มือสองคือกันนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะมีห้อยขันน็อต สองหูสามหูสี่หูจักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สภาพดีนะครับสภาพดีอยู่นะครับแต่ว่ากลับมาถึงกับตู้ V2 นะครับ V2 สภาพดีกว่านะครับผม เตรียมขันหนาเลยเด้ออ่ะ อันนี้เป็นของ ร้านทางบุรีรัมย์นะครับของอาทรนะครับผมอาทรอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ก็มีพร้อม อันนี้น่าจะมีพร้อมชุดแขนนั่นบ่
แม่น
ชุดแขนนะครับผมตะแกรง
ถ้าซื้อ ครบ
หกเหลี่ยมฟิลเตอร์นะครับถ้าซื้อ4ใบขึ้นกะ ผมให้ชุดแขนไปเนาะนะครับตะแกรงหกเหลี่ยมติดฟิลเตอร์นะครับผม ถ้าซื้อแยกนะครับถ้าซื้อแยกนะครับ ถ้าซื้อแยกใบละ 1,250 บาทนะครับ 1,250 บาทซื้อแยกแยกก็คือ2ใบนะครับ2ใบผมบ่ขายใบหนึ่งนะครับผมนะ มีสเปคคอนทุกตัวนะครับนี่ทุกตัวเลยนะครับผม2ใบได้สีเสร็จแล้วกับสีเงาเงาสีเลยนะครับผมนี่ เงาเลยเนาะ เฟรมแขนมีให้นะครับผมนี่ สี่ นะครับผม ใบละ 1,250 บาทนะครับผมเอาง่ายเลยเอา4ใบก็ได้ราคานี้นะครับผมเอาตรงๆเลยนะครับซื้อแยก2ใบก็ได้ราคานี้แหละ คือย่อมเยาแล้วนะครับก็ น่าจะตก 5,000มั้งเนาะนี่4ใบ 5,000นี่แหละครับ ตก4ใบ 5,000โอ้ถูกนะครับ ราคานี้นะครับโคตรดี นี่คือเสร็จแล้วนะครับนี่คือขั้นในเซ็ตนะครับกำลังสีเซ็ตอยู่นี่นะครับผม กำลังสีเซ็ตลองมาเซ็ตให้เพิ่นกันนะมันสีเงาวะนะ นะครับผม มันก็สีเงาแน่นอนครับแต่เขาเซ็ตออกนี่นะครับแต่เขาเซ็ตออกมันสีเงาทีเลยนะครับผมเงาวับเลยนะครับเซ็ตน้ำยาพร้อมเนาะนะครับผม นะครับผมมาอีกแล้วนะครับผม มาอีกแล้วนะครับผมFJ ยังอยู่นะครับผม FJ ขนาด80ความสูง80กว้าง54ลึกประมาณ70 78หรือ77นะครับบ่แน่ใจ บัตรมือขึ้นนะครับอันนี้ก็มาแล้วนะครับอีกอันนึง อันนี้ของใส่งานนะครับของ อันนี้ของใส่งานนะครับของพอผมนี่แหละใส่งานอยู่ในตู้ออกมาขายนะครับผม V2 นะครับมาอีกแล้วตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับผมมาอีกแล้วสภาพสวยคือกันนะครับบ่แพ้โต วังหันเลยนะครับ ไผเร็วผู้ใดเร็วผู้ใดได้นะครับผมจองปากเป้าได้ปากเป้านะครับผมบอกเลย ต้องมีมัดจำบาทนี้นะครับผม ต้องมีมัดจำจองปากเป่าได้ปากเป่าเนาะ มีหลายท่านนะครับที่ว่าท่าน V2 รอวังหันเนาะ บางท่านบอกว่าท่านมีทักไปหาอีกเนี่ยเด้อครับ ที่ผมมาทักไปหาก็เพราะว่าผมอยากให้เห็นพร้อมกันอยากให้เห็นสภาพไปพร้อมๆกันนะครับผมว่ามันเป็นจังสี่จังสี่นะครับเดี๋ยวบางเทียมันบ่ของบ่ตรงปกมันสิยากกันนะครับผมก็เลยเลือกที่เฮ็ดคลิปเห็นพร้อมกันไปเลยนะครับผู้ใดสะดวกก็เห็นก่อนนะครับคือบ่มีหน้าม้านะครับบ่มีหน้าม้านะครับ ผมขายให้กับทุกคนนะครับนี่เพจสเปคอนลบฝนเหมือนเดิมสภาพสวยคือเก่านะครับเบิ้งตู้ นะครับผม V2 นะครับ V2 เหมือนเดิมนะครับ V2 เหมือนเดิมนะครับ สวยคือกันนะครับผมสภาพตู้ นะครับผมตัวนี้ก็สิมีขันน็อตอยู่ อันนี้ก็สิประมาณน็อตอยู่2จุดนะครับผมเอาง่ายๆนะครับ2จุดเนาะ เหมือนเดิมนะครับสภาพคือเก่าสวยๆเลยนะครับผม กะตัวนี้ก็สิอยู่ใบละ 1,350 บาทนะครับ ใบละ 1,350 บาทนะครับผมตัวนี้ได้ซี่นะครับ รุ่นน้องหันได้ network ตัวนี้ได้ซี่นะครับผมเอาแบบทวนๆเลยก็ได้อะใบละ 1,300 บาทได้ซี่ซี่นี่ผมเห็นนะครับผมใส่ออกงานก็พอผมนะครับนี่ เป็นปีแล้วนะนี่ <laughs> ซี่นะครับผมส่วนมากของตัวชุดนี้จะอยู่ในห้องนะครับผมไม่ค่อยได้ออกงานไปไหนดอกนะครับรับงานคาราโอเกะนิดๆหน่อยๆนะครับผมค่าส่งก็ใบละ200เหมือนเดิมนะครับผม ค่าส่งนะครับแล้วแต่พื้นที่ นะครับผมนี่2ใบครับไปเร็วผู้ใดเร็วผู้ใดก็ได้เนาะตัว FJ นะครับก็มีอยู่ลูกค้าจองผมไว้ก็คือเงียบไปเลยก็ เงียบไปเลยก็เงียบไปนะครับผมเพราะจองส่วนมากปากเป้าก็ได้ถ้าปากเป้าแล้วครับส่วนมากกันจองนะครับผมก็สิผู้ใดให้กว้างครับผมก็ให้ผู้นั้นแหละนะครับผมบางทีมันเสียโอกาสคนอื่นนะครับ ก็มีเขาแล้วก็ที่มีสายนะครับอีกสักพักนะครับผมเดี๋ยว สักพักประมาณ อาจจะหาโมงแรกแล้วสายของมาอีกนะครับผม สายระบบทรงระบบสายนะครับเจ้าของมาอีกเนาะที่เหลือก็ประมาณนี้แหละเฮ็ดคลิปสั้นๆให้เบิ้งนะครับเนาะนะครับผม เฮ็ดคลิปสั้นๆให้ดูนะครับผมนี่ นะครับผมสินค้ามือหนึ่งกะเหลืออยู่4ใบสุดท้ายนะครับ4ใบสุดท้าย4ใบสุดท้ายนะครับผมนี่นะครับผม เดี๋ยวผมเอานี่มาแกะดีกว่า เดี๋ยวผมแกะกันนี่ จะเป็นตัวตั้งขาไม่หน่อยนะครับผม สั่งของคนแรกผมก็สิให้ไปนี่แล้ว แจกไปเลยนะครับผมนี่ เป็นตั้งขาไม่หน่อยนะครับนี่ตัวแบบนี้เลย เดี๋ยวผมแถมไปให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะยัดเข้าไปให้เนาะ อยากได้เนาะ จะยัดเข้าไปให้อันนี้ก็ไฟ COB นะครับผมก็พอมีนะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับคร่าวๆเนาะ อาจสิบ่หลายนะครับ อาจสิเบิ่งบ่หลายปานใดนะครับ อันนี้เสร็จแล้วเนาะนี่ โอ้เงางามเลย อันนี้เสร็จนะครับ ลง เสร็จให้นะครับใส่น้ำยงน้ำยาได้ผมก็บางอย่างที่มันบ่สวยผมก็เก็บสีให้อยู่นะครับ นะครับของนะครับผม ประมาณนี้ครับ